ได้ค่ะก็เป็นพี่ที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะ คือถ้าใครที่เห็นรูปวันนั้นเนี่ยจะมีสี่คน
อืม
หนูจะสนิทกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆ แล้วคือผู้หญิงอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นแฟนกับเพื่อนของพี่เขา
อืม
แล้วการที่แบบว่า
อืม
อืม
จริง ๆ คือวันที่ไปรับปริญญาค่ะ ไม่ได้มีแค่สี่คนจะต้องมีอีกหลาย ๆ คน แต่คือเขาติดงานไม่สามารถมาได้ ก็เลยรูปที่ออกไปก็เลยเหลือแค่สี่คน
อืม
แล้วคนก็ไปตีความว่าแบบคบแอบซุ่มคบกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าตอบตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
เออ
อืมเพราะว่าเห็นเขามีการเหมือนแบบว่าโพสต์รูปคู่เราด้วยนะ
เขาแสดงไม่ใช่แค่เขาใช่เขาแสดงความยินดีทั่วไป
เออ
แล้วก็
อืม
ถ้าไล่ดู story เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่เขาก็คือมีคนอื่นๆด้วย แต่คือคนไม่ได้จะน่าจะแบบไม่ได้ไปจับประเด็นคนอื่น
อืม
น่าจะเป็นแค่ที่พี่เขาคนเดียว
พอกระแสมาเราห่วงความรู้สึกกับคนที่อยู่ใกล้ๆเราไหมพอกระแสมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบกังวลไหมมีแบบรีบโทรหาก่อนไหม
รีบเคลียร์
เออรีบเคลียร์ก่อนไหม
หมายถึงหมายถึงหมายถึงใครหรือเปล่าคะ
มีใครอยู่ใกล้ๆเราได้สะกิดไหมว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็คือหนูว่าทุกคนทุกคนเข้าใจแต่ด้วยความที่แบบ
เออ
พอรูปหลุดออกไปแล้วเราเองก็ไม่ได้ออกมาอธิบาย คนก็เลยแบบโยงตีความกันแบบมั่วหมดเลย ก็มีกระแสดราม่านิดนึงแต่คือหนูก็กลับมาอธิบายแล้วค่ะว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน
อืม
ทุกคนก็เข้าใจ
อธิบายที่ว่านี่คืออธิบายกับแฟนคลับหรืออธิบายกับ
อธิบายกับ
พี่อิงฟ้าคะ
อ๋อคนข้าง
เออก็แล้วค่ะ เออเอาสะกิดแล้วหนึ่งเออ
เออ
ได้เหรอ
แล้วอิงฟ้าเป็นไงบ้างคะได้ได้แบบน้องได้มีการแบบพอคุยกับน้องแล้วไงสบายใจไหม
อ๋อ คือจริงๆอะหนูหนูแบบอยู่
ๆเพิ่มอย่างช็อต
เปิดแล้วหนึ่ง
ช็อตใหม่
ช็อตใหม่แล้วหนูว่า
หนูว่าเออ
ได้อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีแบบมีมีให้กำลังใจน้องบ้าง
อืม
คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยหนูไม่ได้แบบเข้าไปล่วงล้ำอยู่แล้วว่าจะเป็นสถานะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยคือเราก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ก็มีให้กำลังใจน้องเขาว่าเออดราม่าบางอย่างก็คือปล่อยผ่านไปไม่ต้องสนใจ แล้วก็โฟกัส
อืม
อืม
กับสิ่งที่ที่ที่เป็นอยู่ก็พอ
อื
แต่พอน้องเคลียร์แบบนี้เราก็สบายใจขึ้นไหมครับอิงฟ้า
ม
หนูไม่ได้ลำบากใจอะไรอยู่เลย